โอ้โห น้องเปิ้ล
ค่ะพี่ตั้ม
แดดก็ร้อนนะนี่พาพี่มาที่ไหนเนี่ย
อันนี้พี่ตั้มรู้ไหมคะว่าทำไมวันนี้เปิ้ลพาพี่ตั้มมาที่ริมทางรถไฟ
เออคราวก่อนพาพี่ไปริมคลอง
ค่ะคลองลาดพร้าวกับคลองเปรมประชากร
เออคลองลาดพร้าวกับคลองเออสองคลองนั้นเออพอเย็นๆหน่อยพอมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รางรถไฟเอ๊ะทำไมถึงต้องมาที่นี่
ค่ะคือเดิมเปิ้ลเคยพาพี่ตั้มไปคลองลาดพร้าวกับคลองเปรมประชากรนะคะเพราะว่าพอชได้รับมอบหมายให้ทำเกี่ยวกับการพัฒนาที่อยู่อาศัยชุมชนริมคลอง
ครับ อ่า อืม
วันนี้พอชก็ได้รับมอบหมายให้ ทำโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยชุมชนริมรางค่ะพี่ตั้มก็เลยเป็นที่มาของการพาพี่ตั้มมาที่นี่ค่ะ
อ๋อ
กระทรวงคมนาคมค่ะพี่เขาจะพัฒนาระบบรางค่ะมันจะมีสามส่วนค่ะพี่ตั้มหนึ่งก็คือรถไฟเชื่อมสามสนามบิน
โอ้ ครับ
สุวรรณภูมิดอนเมืองออกอู่ตะเภา
ครับ
ค่ะแล้วก็ถ้าเป็นทางใต้นี่จะเป็นรถไฟทางคู่
อ่า
ค่ะถ้าเป็นอีสานนี่ก็จะเป็นรถไฟความเร็วสูงค่ะ
อ่า
ดังนั้นพอพอพัฒนาคมนาคมอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทราบมาว่ามีชุมชนที่อยู่ริมทางรถไฟที่จะได้รับผลกระทบ
อืม
เราเรียกว่าจากการพัฒนาระบบรางค่ะ
ครับ
ดังนั้นเราก็เลยลงมาในฐานะที่อยู่เป็นกระทรวงพมผ่านพอชก็เลยลงมาดูแลชุมชนที่ได้รับผลกระทบอันนี้นะคะเป็นชุมชนหลังโรงพยาบาลเดชาค่ะพี่ตั้มแต่ว่าที่นี่จะได้รับผลกระทบในการทำรถไฟเชื่อมสามสนามบินค่ะ
ครับ โอ้มีเยอะแค่ไหนสำหรับชุมชนอย่างเงี้ยที่อยู่ติดกับรางรถไฟเนี่ย
ค่ะพอชได้ร่วมกับเครือข่ายสลัมสี่ภาคแล้วก็เครือข่ายองค์กรชุมชนทั่วทั้งประเทศนะคะเราก็ได้มีการสำรวจค่ะพี่เลยพบว่าผู้ได้รับผลกระทบในการพัฒนาระบบรางทั่วประเทศนี่อยู่ที่สามสิบห้าจังหวัด
อ๋อ
สามร้อยชุมชนกับ สองหมื่นเจ็ดพันแปดสิบสี่ ครัวเรือนเลยค่ะพี่ตั้มคือมีทั้งที่อยู่ติดริมรางด้วย
ครับ
แล้วก็อยู่ใกล้เคียงกับริมรางด้วยค่ะพี่ตั้มค่ะ
อ๋อโดยหลักการเนี่ยที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยจะต้องมีที่ดิน
ค่ะ ค่ะ
ข้างสองข้างระหว่างรางรถไฟเนี่ยเขากำหนดไว้ยังไง
ค่ะตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะที่คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติให้กระทรวงการพัฒนาสังคมผ่านพอช
ครับ
ลงมาพัฒนาที่อยู่อาศัยชุมชนริมรางให้กับชุมชนที่ได้รับผลกระทบทั้ง สามสิบห้า จังหวัดดังนั้นเนี่ยพอรถไฟเนี่ยพูดง่ายๆว่าเหมือนจับมือกับพอชกับพมค่ะ
ฮะฮะ
ลงมาให้การสนับสนุนในการเช่าที่ดิน
อา
ดังนั้นรถไฟบอกว่าถ้าคุณจะเช่าที่ดินต้องมีเงื่อนไข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอาทิเช่น
ฮะ
หนึ่ง ชุมชนจะต้องปรับขยับพื้นที่และก็บ้านที่อยู่ริมรางให้สวยงาม
อืม
เช่าที่ดินของรถไฟให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
โดยมีเงื่อนไขว่า ยี่สิบ เมตรแรกจากกลางรางเนี่ยค่ะไม่สามารถอยู่อาศัยได้
จากกลางรางนับออกไปซ้ายและขวา
ใช่ค่ะ
ยี่สิบเมตร
ยี่สิบเมตรแรกค่ะเราเรียกว่าระยะปลอดภัยของการเดินรถส่วนระยะที่สองนะคะ
อ๋อ ระยะปลอดภัย
ยี่สิบเอ็ด เมตร เป็นต้นไปถึง สี่สิบ เมตร อันนี้การรถไฟจะอนุญาตให้เช่าได้เป็นเวลา สาม ปีในการก่อสร้างบ้านมั่นคงริมรางค่ะ ส่วนระยะที่ สี่สิบเอ็ด เมตร เป็นต้นไป เราเรียกว่าที่ท้องช้าง อันนี้เราสามารถเช่าได้ สามสิบ ปีเลยค่ะพี่ตั้ม
อ๋อ
ซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีของชุมชนริมรางมากๆเลยค่ะ
เอก็อยากจะเป็นชุมชนชุมชนหนึ่งที่อยู่แบบถูกต้องตามกฎหมาย ใครจะได้ไม่ต้องมาว่าเราว่าเราเป็นชุมชนที่บุกรุก ถ้าเราเดินคนเดียวเราไปเช่าที่เขาที่เอกชนหรือที่รถไฟที่อะไรก็แล้วแต่เราเช่าไม่ได้ทรัพย์สินเราก็เช่าไม่ได้ นอกจากเราจะต้องมีหน่วยงานของรัฐที่เข้ามาช่วยเราตรงนี้ เอคิดว่าเราเช่าได้ค่ะ
รฟท.หรือการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยบอกว่าจะให้พอช.เช่าที่โดยผ่านหน่วยงานรัฐเท่านั้นก็คือพอช.เท่านั้นค่ะ
อืม
ดังนั้นชุมชนจะต้องรวมกลุ่มออมทรัพย์จดแจ้งจัดตั้งเป็นสหกรณ์แล้วก็ใช้สหกรณ์ในการเช่าช่วงหรือเรียกว่าเช่าที่ดินการรถไฟผ่านพอช.
อืม อืม อืม
ภายใต้สหกรณ์ค่ะพี่ตั้ม
อ๋อ เพราะฉะนั้นชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนต่างๆริมรางก็ต้องรวมตัวกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มีการออมเงินออมทรัพย์กันก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็พัฒนาต่อเนื่องมาเป็นสหกรณ์เคหสถาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
แบบเดียวกับคลองเลย
ใกล้เคียงเลยค่ะหรือว่าเรียกว่า
โอ้โฮ
ก๊อปปี้วางได้เลยค่ะ
อา
พี่ที่พอชอ่ะเขาก็แนะนำพวกหนูว่า พวกหนูอ่ะคือเริ่มแรกคุยกับชาวบ้าน แล้วจัดตั้งกลุ่มเพื่อออมทรัพย์ เพื่อที่อยู่อาศัยของพวกเรา ทุกวันนี้ได้เช่าที่แล้วค่ะ ได้เช่าที่ริมบึงมักกะสันค่ะ
เงื่อนไขที่จะต้องที่ อ่า มีแจ้งความประสงค์ว่าจะเข้าร่วมโครงการภายใน สิบแปด พฤษภาเนี่ยเขาต้องรวมกลุ่มให้ได้แค่ไหนยังไงฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะมันจะมีสองส่วนค่ะพี่ตั้มส่วนแรกเนี่ยก็คือแค่ชื่อนามสกุลหัวหน้าครัวเรือนพร้อมกับเลขบัตรสิบสามหลักก่อนแค่แจ้งความประสงค์เข้ามาก่อนว่ามีความประสงค์จะขอเช่าที่ดินกับการรถไฟเพื่อพัฒนาโครงการบ้านมั่นคงริมรางส่วนรายละเอียดเชิงลึกหลังจากแจ้งความประสงค์แล้วนะคะพี่ตั้ม
ครับ อา อ๋อ ครับ อา อา
เราจะมีเจ้าหน้าที่เราเรียกว่าปฏิบัติการชุมชน
ครับ
ทั่วทั้งห้าภูมิภาคของพอช.ที่จะลงพื้นที่ไปทำความเข้าใจหนุนเสริมแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์การนำไปสู่การจดแจ้งจัดตั้งสหกรณ์แล้วก็พัฒนาโครงการบ้านริมรางแล้วก็รับงบจากพอช.หรืองบจากรัฐบาลสนับสนุนด้วยเองค่ะพี่ตั้ม
เราอยากจะเชิญชวนพี่น้องหลายๆชุมชนที่ยังไม่ได้จัดตั้งกลุ่มที่ยังไม่ได้ทำออมหรือเราไม่รู้ว่าเราจะไปไหนแต่เราต้องมั่นใจนะว่าถ้าเรามั่นใจเราต่อสู้ไปด้วยกันเราก็จะมีที่อยู่อาศัยไปด้วยกันค่ะ
อย่าลืมนะครับ สิบแปด พฤษภาคม กรุณาแจ้งความประสงค์ที่จะเข้าร่วมโครงการแก้ปัญหาที่อยู่อาศัยริมรางกับ พอช.สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนนะครับ อย่าลืม
ตอนนี้เรามีเจ้าหน้าที่ทั้งห้าภูมิภาคนะคะลงสร้างความเข้าใจอยู่แล้วเบื้องต้น
ครับ ครับ
ค่ะก็มีผู้ที่สนใจแล้วก็แจ้งความประสงค์มาก็รวมทั้งประเทศตอนนี้อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น สองพัน ครัวเรือนแล้วค่ะพี่ตั้ม
โอ้ ครับ
และเรามีพื้นที่รูปธรรมความสำเร็จอยู่ที่เมืองย่าโม จังหวัดนครราชสีมา
อ๋อ โอ้โฮ บ้านผมเองเนี่ย
ค่ะ
โอ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ก่อสร้างไปแล้วประมาณ
้
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
โอ้โฮ
ประมาณ หนึ่งร้อย ครัวเรือนค่ะพี่ ค่ะ รีบส่งมานะคะ มีแค่ชื่อนามสกุลเลขบัตร สิบสาม หลักเท่านั้นนะคะ ก็จะมีสิทธิ์ในการเช่าที่ดินรถไฟอยู่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วค่ะ
อา